สวัสดีครับ จะให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อที่ แห้งแกร่งฮะ บางคนก็บอกว่าเป็นเนื้อปูนเพชรเนี่ยฮะดูด้านหน้ากันก่อนเนี่ย นี่ฮะจะเก่า นะฮะ ดูพิมพ์ทรงก่อน พิมพ์ทรงด้านหน้าเนี่ย นี่ดูฮะ เส้นซุ้ม ด้านนี้ก็จะ นี่นะฮะ จะโค้งแล้วก็ตรงเนี้ย จะหักเข้ามาทางข้างใน ครับ และด้านนี้ก็จะตรง เลื่อยลงมาด้านล่างครับ ฐานชั้นล่างด้านนี้ก็จะตัดค่อนข้าง ตรงฮะ ชั้นล่างจะหนาเต็ม ด้านนี้จะตัดเฉียงเฉียงฮะด้านนี้จะตัดเฉียง อันนี้ ฐานค่ะ ฐานสิงห์ฮะ ฐานชั้นสองจะเป็นฐานสิงห์ขาสิงห์ชัดเจน ชั้นบนฮะ การนั่งครับนี่นะ หัวเข่าท่านตรงนี้จะมี รอยยุบรอยย่นฮะเก่า เสียนท่านนะจะบิด ซ้ายเล็กน้อยแล้วก็ตวัดขึ้นมาทางขวานะจะโค้งนิดนะฮะ สวยงามฮะ ใบหน้าหรือเสียนท่านเนี่ย คล้ายแบบผลประตูมเนี่ยฮะ คางจะแหลมแหลมหน่อยคางเสียมเสียม การทิ้งแขนของพระท่านองค์นี้สวยมากครับนี่เนี่ยฮะเนี่ยฮะ ทิ้งแขนสวยมากครับ อกเป็นอกกระบอกแต่เอวเนี่ยจะผายออกนะนี่เอวเนี่ยผายออก รักแร้ด้านซ้ายของท่านเนี่ยจะสูงและลึก กว่ารักแร้ด้านขวาครับ การประสานมืออยู่ตรงวาง อกของวางตรงท้องของท่านพอดีครับ ครับเนี่ย นี่คือพิมพ์ทรง ที่เราเห็นนะฮะ นี่คือพิมพ์ใหญ่ฮะพิมพ์พระประธาน ก็จะมีรอยจ้ำ รอยจ้ำจ้ำอันนี้เนื้อละเอียดฮะเนียนผิวจะเนียนฮะ ขาว เหมือนงาช้างเลยฮะ อ้าวแล้วไปดูขยายก่อนเดี๋ยวดูขยายที ครับนี่ฮะดูขยายกัน นี่ฮะ ดูกันชัดๆขยายเนี่ย เราจะเห็นมวลสารท่านเต็ม ครับ เส้นซุ้มนะฮะ จะมีรอยหดตัว ฮะมีรอยหดตัว มีรอยยุบตัวครับดูนะฮะ เนื้อหาท่านนะฮะ รอยที่เป็นมวลสารนะฮะมวลสารที่หดตัวแล้วก็เกิดเป็นโพรงที่องค์พระท่านฮะเศียรท่านนี่ครับ การใช้องค์นี้ใช้มากครับจะเห็นเศียรด้านนี้ฮะ ด้านนี้ท่านจะสึกมากกว่าด้านนี้ด้านนี้จะนั่นเศียรนี้สึกมากครับเนี่ยฮะ คางท่านดูครับ นี่ฮะการวางแขนดูซอกรักแร้ครับ เนี่ยฮะ จะแห้ง เก่าแล้วก็เนี่ยฮะ หน้าอกของท่านเนี่ย จะสึก นี่ครับรอยยุบรอยย่นเนี่ยฮะรอยลานเนี่ยฮะ จะเห็นชัดเจนครับนี่มวลสาร เม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยฮะจะชัด เนี่ยรอยจ้ำ รอยจ้ำจ้ำเต็มองค์เลยฮะรอยจ้ำจ้ำของเนื้อพระท่านฮะ นี่ฮะมวลสาร ครับ นี่ฮะดูรอยท่านรอยที่ ยุบตัวหดตัวครับนี่ฮะ ดูครับนี่ฮะ นี่ฐานชั้นล่างท่าน นี่ครับ นี่ชั้นสองขานสิงห์ เนี่ยมวลสารท่านเต็มไปหมดนะมวลสารท่าน เนี่ยรอยลานรอยละแหงนะฮะ หรือรอย ย่นรอยยุบเนี่ยฮะเนี่ยมวลสารครับ เนี่ยแถบนี้ครับดูเส้นซุ้มแถบนี้ดูเนื้อหาท่านนะ ดูกันไปช้าๆเนี่ย ครับ อ้าวได้ดูด้านข้าง ด้านข้างแถบนี้ดูครับ เนี่ยฮะจะเห็น ตรงนี้นี่ รอยกระเทาะหรือรอยที่ เนื้อรุ่นหรือเนื้อแตกออกไปเนี่ย จะเห็นเหมือนเป็นชามกังใสเลยเนี่ย แกร่งฮะเนื้อองค์นี้แกร่งฮะ นุ่มนวลตาแต่แกร่ง นี่นะรอยแยก ที่ขอบท่านนะขอบพระท่าน ครับ นี่ด้านบนท่านฮะ นี่ฮะ มาดูด้านหลังบ้าง ครับ นี่ฮะรอยยุบ รอยหดตัวรอยเนี่ยฮะด้านหลังจะเป็น เหมือนรอย เนี่ยฮะรอยปูไต่เขาเรียกงั้นน่ะก็คือส่วนที่มัน ที่เป็นผงพุทธคุณของท่านที่หลุดออกไปนะครับ นี่ฮะดูครับ ครับดูครับ จะเห็นรอยจ้ำจ้ำเต็มองค์ฮะเนี่ยรอยจ้ำจ้ำท่านรอยมวลสารเนี่ยฮะ เม็ดมวลสารท่าน รอยแยกหรือรอย เหล่านี้นะ ก็เหมือนจะมี แคนไซต์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยฮะ นี่ฮะเกิดแคนไซต์เกิดขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยฮะ เข้ามา แทรก ตรงรอยแยกหรือรอยแตก หรือรอยระแหงนะฮะ หรือรอยลานต่างๆเนี่ยจะมีรอยแคนไซต์เนี่ยที่เกิดจากปูนเปลือกหอยนะ ขึ้นมา ครับดูครับ นี่ฮะมวลสารท่าน ครับ เอาดูด้านหน้าอีกครั้ง ครับ นี่ครับ ดูแล้วก๊อปไว้ได้เลยครับเนี่ย พระองค์นี้ เนื้อเนี่ยฮะ สีออกไปทางงาช้างฮะ แห้ง แกร่ง แห้งแกร่ง แต่นุ่มนวลตานะฮะดูหนึกนุ่มฮะดูผิวท่านฮะ ผิวท่านจะไม่เรียบตึงนะฮะไม่เรียบตึง ครับ นี่ฮะ นี่ด้านข้างท่าน นี่ด้านหลัง เนี่ยดูเต็มๆด้านหลังนะฮะ นะฮะ อันนี้ดูด้านข้างท่าน ด้านบนท่านนะฮะ เนี่ยเนื้อแห้งแกร่งครับพระองค์นี้ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนขอให้ทุกท่านที่ชมฮะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนครับ สวัสดีครับ